สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครัวบิณฑ์กินได้จะพามาทำพาสต้ากันอีกแล้วนะครับ พาสต้าที่จะทำในวันนี้นะครับ จะเป็นพาสต้า Carbonara นะครับ ส่วนผสมก็จะมีหอมแดง ไข่ไก่ ใช้เฉพาะไข่แดงนะครับ เบคอน พาเมซานชีส วิปปิ้งครีม เส้นสปาเกตตี้ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยนะครับ เรามาเริ่มจากต้มเส้นกันเลยนะครับ อันดับแรกเราตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ใส่เส้นลงไป ต้มทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมชอบเส้นแบบนิ่มๆนะครับ อาจจะต้มไปสัก แปดถึงสิบ นาทีก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบ พอครบ เจ็ด นาทีแล้วให้เรานำเส้นขึ้นมาพักไว้ในจานนะครับเสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่หอมแดงครับ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยเบคอนนะครับ ใส่ลงไปเจียวให้หอมครับ พอเบคอนของเรานะครับ เริ่มหอมเหลืองกรอบแล้ว จากนั้นเราก็คีบหอม หอมแดงนะครับ ทิ้งไป เราจะเอาเฉพาะกลิ่นนะครับ เสร็จแล้วถ้าน้ำมันเบคอนของเรามีเยอะนะครับ เราก็เทน้ำมันเบคอนออกไป แล้วก็เราก็เติมวิปปิ้งครีมลงไปครับ เราก็ปรุงรสตามด้วยเกลือนะครับ แล้วก็พริกไทยเสร็จแล้วเราก็ชิมรสนะครับ ถ้าอร่อยแล้วเราก็ใส่เส้นลงไปพอเราเคี่ยวมาสักพักนะครับ ครีมเราเริ่มหวดเริ่มเกาะเส้นแล้ว เราก็ปิดไฟนะครับ พักไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยใส่พาร์เมซานลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยไข่แดง ใส่ลงไป ในขั้นตอนนี้นะครับ เราต้องรีบคนเจ้าไข่แดงและก็พาร์เมซานของเราให้เข้ากันโดยเร็วนะครับ ครีมของเราจะได้เนียนสวยและก็ ออกมาน่ารับประทานครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับสปาเกตตี้ Carbonara ของเรา พร้อมเสิร์ฟจัดใส่จานรับประทานกันได้เลยครับ